วิธีที่แม่เคยทำมาทุกอย่างด้วยล่ะคะ
ฉันพิสูจน์แล้วว่าวิธีของฉันเนี่ยมันอยู่ได้ยาว
แม่คะ แต่ว่าความสูงคนสมัยนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นี่คะ
นี่เอากันอีกแล้วเหรอครับ นี่ ทั้งสองคนน่ะไม่มีใครผิดนะครับ แค่คิดกันคนละยุคอ่ะ แม่ก็อยากให้เป็นเหมือนเมื่อก่อน ส่วนตองเนี่ยก็อยากให้ทันสมัยขึ้นแค่นั้นเองอ่ะ
แล้วมันจะทำยังไงอะถึงมันจะลงตัว
มันก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายค่ะ ไม่ใช่ตัดสินใจกันอยู่ฝ่ายเดียว
แม่ครับ แม่รู้ไหม ที่ตองเขาพูดแบบเนี้ย เพราะว่าเขาอยากให้แม่ยอมรับในตัวตอง ไม่ใช่เถียงกันทุกเรื่องแบบเนี้ย
แม่ ก็อยากให้เขาเข้ากับแม่ได้นะ แต่แม่รู้สึกว่า เขาชอบลบวิธีของแม่ทิ้งหมดเลยอะ
ก็ยุคสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับแม่ แต่ว่าแก่นของครอบครัวเนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะครับ เราแค่เปลี่ยนวิธี ไม่ได้ทิ้งคุณค่าที่แม่เชื่อนี่ครับ
แล้วถ้าแม่ลองปรับอะ เขาจะเชื่อแม่บ้างไหมอะ
ตองเนี่ย รักและเคารพแม่มากนะครับ แต่ว่าตองเนี่ยเขาแค่อยากให้แม่เห็น ว่าตองก็ดูแลผมได้ดีในแบบของตอง
งั้นแม่จะลองลดคำพูดแรงๆลงดูนะ
ขอบคุณมากนะครับแม่ ผมก็จะบอกให้ตองเนี่ย ฟังแม่ให้มากขึ้นเหมือนกัน เราเจอกันคนละครึ่งทางนะครับแม่
เจอกันครึ่งทาง มันฟังดูง่ายนะ แต่มันทำยากนะ
แม่ครับ แต่มันก็ดีกว่าเจอกันในสนามรบนะครับ
ก็จริง วันนี้นะ ตองก็ลองใส่น้ำปลาให้มันน้อยๆลงหน่อยนะ เดี๋ยวแม่จะลองกินดู
จริงเหรอคะ
อ้าวก็จะได้รู้ไงถ้าแม่อร่อยอ่ะก็จะได้รู้กันไปเลย
ขอบคุณนะคะแม่ งั้นตองจะปรับให้มันกลางๆมากที่สุด ทุกคนจะได้ถูกปาก
ดี
โอ้โห นี่ผมตื่นมาผิดบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย วันนี้แม่กับตองพูดจากันดีมากเลยอะ
อ๋อ ฉันก็ไม่อยากเถียงกันไปทุกวันนะเดี๋ยวฉันแก่เร็ว
ตองก็เหมือนกันละค่ะ